ได้อำนาจแล้วล่มจม คนเราเมื่อยังไม่มีอำนาจย่อมคิดแบบหนึ่ง ครั้นพอมีอำนาจใส่หัวโขนนานๆย่อมหลงลืมเจตจำนงเดิมและขาดซึ่งความรอบคอบในการเดินเกม ลืมหมดซึ่งเหตุและผลต่างๆเหลือเพียง อารมณ์ที่เป็นตัวตัดสินไร้ซึ่งความประนีประนอมยึดถือแนวคิดตนเองเป็นหลัก ในยุคสมัยสามก๊กหลังตั๋งโต๊ะมหาอุปราชที่ยึดอำนาจได้ถูกแผนหญิงงามของอ้องอุ้นในการสร้างความปั่นป่วนภายในทำให้ตั๋งโต๊ะและลูกบุญธรรมแม่ทัพคู่ใจอย่างลิโป้มีความบาดหมางกัน และจบลงด้วยการล้มล้างพ่อบุญธรรมตนเอง จนลิโป้ไปเข้าร่วมด้วยกับอ้องอุ้นขุนนางผู้ใหญ่แห่งยุค เมื่อลมเปลี่ยนทิศมีการเปลี่ยนขั้วอำนาจทำให้บรรดาขุนนางข้าราชการไปร่วมด้วยกับอ้องอุ้น เมื่ออ้องอุ้นและลูกเขยอย่างลิโป้ได้อำนาจมาอยู่ในมือ ก็เริ่มใช้อำนาจถอนรากถอนโคนขุมกำลังฝ่ายตรงข้าม เริ่มจากการสั่งลิซกและฮ่องหูโก คุมทหารไปปิดล้อมและรุมฆ่ากวนเก่าของตั๋งโต๊ะที่เมืองเตียงหัน พร้อมกับทำการริบทรัพย์สินทั้งหมดเข้าสู่ท้องพระคลัง ลิโป้นั้นเนื่องจากเคยร่วมพรรคเดียวกับตั๋งโต๊ะ จึงรู้จักเส้นสายภายในของทีมตั๋งโต๊ะเป็นอย่างดี จึงคิดถอนรากถอนโคนจัดการสังหารลิยู ลูกเขยของตั๋งโต๊ะและเป็นคนคอยเสี้ยมวางแผนการ ให้ตั๋งโต๊ะทำการขบฏชั่วช้าอยู่เสมอ สุดท้ายมารดาและญาติมิตรของตั๋งโต๊ะก็ถูกอ้องอุ้นและลิโป้นำกำลังสังหารเสียสิ้น เหลือรอดแต่กองกำลังทหารของลิฉุยและกุยกีทหารเอกของตั๋งโต๊ะที่พากันหนีออกไปตั้งหลักเอาไว้ได้ที่เมืองเซียงไส จะเห็นได้ว่าอ้องอุ้นเมื่อได้อำนาจมาอยู่ในมือก็เริ่มเปลี่ยนไป จากขุนนางตงฉินที่คิดฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่น เมื่อทำรัฐประหารยึดอำนาจมาได้แล้ว ก็เจองานที่ยากกว่านั่นคือการบริหารบ้านเมืองและบริหารความขัดแย้งภายใน ความเลื่อมใสในมวลชนของอ้องอุ้นก็เริ่มเปลี่ยนไป กลายเป็นความหวาดผวาเห็นได้จากการที่อ้องอุ้นใช้อำนาจคิดล้างบางขั้วอำนาจเก่าให้เสียสิ้น ร้อนไปถึงซัวหยงขุนนางตงฉินท่านหนึ่ง ที่ได้เป็นอาลักษ์คอยจดบันทึกเหตุการณ์ต่างๆและได้เข้ามารับราชการในเมืองหลวงเพราะตั๋งโต๊ะ เมื่อตั๋งโต๊ะตายไปซัวหยงได้ร้องไห้อาลัยต่อศพของตั๋งโต๊ะ สร้างความไม่พอใจให้กับอ้องอุ้นเป็นอย่างมาก แม้ซัวหยงยืนกรานถึงเจตจำนงที่แสดงความไว้อาลัยต่อตั๋งโต๊ะนั้น ก็เนื่องมาจากตั๋งโต๊ะเห็นข้อดีในตัวซัวหยงและได้แต่งตั้งเป็นขุนนาง แต่จะอธิบายอย่างไรอ้องอุ้นก็มีคำสั่งให้จัดการสังหารซัวหยงลงเสีย แม้เหล่าขุนนางจะทัดทานเพียงใด ก็ดูจะไม่เป็นผลสำเร็จ เมื่อฝั่งลิฉุยและกุยกีรู้ว่าน่าจะจนตรอกเป็นแน่แท้ จึงส่งจดหมายมาขอนิรโทษกรรมและอ้างเหตุต่างๆนานาแต่อ้องอุ้นก็มีคำสั่งเว้นโทษตายแต่ตัวลูกน้อง ส่วนนายใหญ่อย่างลิฉุยกุยกีอย่างไรก็จะเอาตัวมาฆ่าเสีย เมื่อสุนัขถูกบีบให้จนตรอกอย่างไรเสียก็ต้องตายงานนี้สุนัขขอสู้ตาย กาเซียงที่ปรึกษาของทั้งคู่จึงแนะนำให้ยกทัพไปตีเมืองหลวง และยึดอำนาจจากอ้องอุ้นมาไว้ในมือ เมื่อเหตุการณ์มาถึงขั้นนี้ลิฉุยและกุยกี จึงเริ่มปลุกปั่นชาวบ้านในเมืองเซียงไสที่ไปตั้งหลัก อ้างว่าอ้องอุ้นด้วยความโกรธาคิดจะล้างบางฆ่ายกทั้งเมือง สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวเมืองเป็นอย่างมาก จนมีผู้มาเข้าร่วมด้วยกองทัพของลิฉุยและกุยกีกว่าแสนคน สุดท้ายเมื่อลิฉุยและกุยกียกทัพไปที่เมืองหลวงเตียงฮัน และมีพรรคพวกเก่าของตั๋งโต๊ะคอยเป็นไส้ศึก แม้ลิโป้จะหนีไปได้แต่สำหรับอ้องอุ้นที่มารู้ทีหลัง ว่าตนเองใช้อำนาจในทางที่ผิดก็ดูท่าจะสายเสียแล้วเมื่อประตูเมืองทั้งหมดถูกเปิดออก และทัพของลิฉุยและกุยกีก็ได้เข้ามายึดอำนาจ สุดท้ายอ้องอุ้นที่เป็นผู้นำของขั้วอำนาจใหม่อยู่เพียงไม่นาน ก็ถูกลิฉุยกุยกีสังหารลง และขั้วอำนาจก็ได้ถูกเปลี่ยนไปอยู่ในมือลิฉุยและกุยกี เรื่องราวความปั่นป่วนวุ่นวายในแผ่นดินก็ยังเดินหน้าต่อไป
หาดูดิ
จะเห็นได้ว่าอ้องอุ้นแม้ตอนเริ่มก่อการ จะมีเจตนาดีคิดฟื้นฟูราชวงศ์มากแค่ไหน พอได้อำนาจมาอยู่ในมือก็ไม่ได้ปกครองด้วยความเป็นธรรม ไม่มีการเจรจารอยแตกร้าวภายในคิดแต่จะใช้กำลังในการล้างบางขั้วตรงข้าม จนสุดท้ายถูกเชื้อไฟที่ยังเหลือ ย้อนกลับมาแผดเผาจนต้องจบชีวิตลง อำนาจเมื่อไม่อยู่ในมือย่อมคิดแบบหนึ่ง เมื่ออยู่ในมือต่อให้ใหญ่คับฟ้ามาจากไหน เก่งกาจเพียงใดย่อมแปรเปลี่ยนไปได้อีกแบบหนึ่ง ไม่เว้นแม้แต่ขุนนางใหญ่อย่างอ้องอุ้น ที่งานนี้เมื่อถูกเข้าตียึดอำนาจบ้าง เมื่ออ้องอุ้นรู้ตัวก็สายเสียแล้ว
คนกินแน่